สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะ คันนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะ เป็น ฟอร์ด เรนเจอร์ ปี สองพันสิบห้า ตัวยกสูงไฮเลย อ่าเลเซอร์นะครับ ตัวยกสูงสีขาวเกียร์ออโต้ อ่าครั้งก่อนนะครับรีวิวไว้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ตอนนี้ปรับราคาใหม่ลดลงมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลย ลดลงมา หนึ่งหมื่น บาท เหลืออยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ดาวถูกผ่อนก็ถูกด้วย สภาพสวยไปดูกันอีกรอบว่าเป็นยังไงนะพี่น้องนะนี่นะครับ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะคันนี้สีขาวแต่งทรงซิ่งทรงเท่มานะครับ อ่าสีขาวสวยๆเกียร์ออโต้นะท่านใดที่อยากจะได้เกียร์ออโต้ไว้ใช้งาน ปรับราคาใหม่นะครับเพื่อ เอฟ ซี โดยตรงเลยนะครับปรับราคาลดลงมา หนึ่งหมื่น บาทจาก สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเหลืออยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะดาวน์ หนึ่งหมื่น บาท ส่งงวดเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับ สีขาวเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ อ่า สองจุดสอง นะครับ เครื่อง สองจุดสอง เครื่อง ดี เค ดี นะครับสีสวยป้ายทะเบียนบอยไม้หอหีบ สี่สองเจ็ดหนึ่ง สกลนครนะครับนี่ นะ ฟอร์ด เรนเจอร์ ไฟตาสวยๆไม่แตกไม่ร้าวไฟตัดหมอกมีมาให้ของเดิมแท้จากโรงงานนะครับแต่งซิ่งทรงนี้มานะครับสวยๆเลย สีขาวคันนี้นะครับนี่ นะทรงเท่ๆหล่อๆเลย อ่าแล้วก็มีบังโคลนครอบตัวนี้มาสวยเลย นะครับล้อแม็กเดิมของ Ford โดยตรงแล้วก็ดอกยางเป็นยาง อ่า Bridgestone นะครับนี่ยาง Bridgestone นะ อ่า นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ดอกยางเหลือเยอะนะยางขอบสิบเจ็ด ดอกยางเหลือเยอะเลยล่ะนะครับ สีขาวสวยๆเลยภาษี นะครับ ภาษีไม่ขาดนะอ่าภาษีไม่ขาดนะครับ กระจกสวย บันได ข้างมีนะครับสีมีตำหนินิดๆหน่อยๆ อ่าห้องนี้ฝุ่นฝุ่นนะครับ ก็มีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะประตูไม่ช้ำนะ รถสวยๆประตูไม่ช้ำนะครับกระจกไฟฟ้า smart cab เปิดง่ายขึ้นง่ายลงง่ายเบาะหนาๆนะครับ เบาะยังหนาเลยล่ะ นี่นะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับนี่ ยังหนาๆเลยเกียร์ออโต้เครื่องเสียงเดิม พวกนี้เดิมหมดนะครับ นี่เดิมหมดนะ เครื่อง สองจุดสอง นะครับเกียร์ออโต้ นะครับ รถสวยนะครับเล่มพร้อมโอนทุกคัน นะครับ นี่เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับนี่ อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลย นะครับ ใครที่ อยากจะได้เกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ก็เคยมีลูกค้าจองเลยนะครับ เคยติดจองไปแล้วรอบนึงแต่ว่าลูกค้าเครดิตไม่ดี นะครับก็เลย จัดไม่ผ่านนะครับ ลูกค้าจัดไม่ผ่าน นะรถพวกนี้คมๆเลยนะครับนี่ไม่เคยขยับเลยนะ รถสวยรถเดิมนะครับรถสวยรถเดิม นะครับเกียร์ออโต้เปิดราคาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดแปดพัน บาทนะครับ จากราคาเดิม สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทปรับราคาลงมา หนึ่งหมื่น บาทถ้าสดก็ลดได้อีกอยู่ ลดได้อีกนิดๆหน่อยๆนะครับชัดซีสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่เว้าไม่แหว่ง ดอกยางเหลือๆเลยล่ะนะ นี่ นะครับ รถสวยๆ ไฟท้ายดีไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองด้านนะกันชนท้ายมีมาให้ครบเลย นะครับ สวยจริงๆครับคันนี้นะครับ อ่ากระบะไลเนอร์ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ อ่าอาจจะมีคราบสนิมน้ำนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่ท้ายเดิมแน่นอนนะครับนี่นะ ตะเข็บอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับนะ ท้ายเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมส้มแบ้การันตีได้เลย นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลสบายเครื่องดีเกียร์ดี นะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็เดิมๆเลยล่ะนะครับ โช้คดีแหนบดียางอะไรมีให้ครบพื้นกระบะไม่ผุ ไม่เป็นสนิม นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับดาวหนึ่งหมื่นบาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเอง นะครับได้เกียร์ออโต้ด้วย สีไม่มีตำหนิมีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่านิดๆหน่อยๆนะ ไม่มีลักยิ้ม เดิมๆบางๆไม่โป๊ะ ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักชนเบา การันตีได้เลยนะครับ ประตูสวยๆนะครับนี่สีเดิมจากโรงงาน สีแท้โดยตรงนะครับ นี่ นะครับ ชืบ สวยเลยนะครับนี่สายคาดบงคาดเบียวพวกนี้ครบหมดเลย เบาะหนาๆนะครับ นี่ตะเข็บฝั่งด้านนี้ก็ให้ดูได้เลย นะครับอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับนี่ นะครับ อ่าเดิมจัดเดิมจัด นะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะได้เกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ อ่าแวะเข้ามาดูได้ นะครับ ดาวหนึ่งหมื่นงวดห้าพันกว่าบาทเองนะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยเอาเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันนะครับ ชึบ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโล หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลนะเป็นพวงมาลัย สี่ก้านแล้วก็มีมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ จอเดิมนะครับจอเดิมเครื่องเสียงเดิม เบรกมือใช้ได้นะครับ เอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไง ชึบ ชึ่งเดียวนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับมา อ่าพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับนี่ไฟนะครับระบบไฟใช้ได้หมด พวงมาลัย multifunction นะครับรถโคตรสวยเลยนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับแอร์เย็นนะครับ อืม แอร์เย็นหนาวเลยแหละนะครับนี่นี่นะครับ แอร์หนาวนะครับ รถใหม่นะรถปี สองพันสิบห้า นะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่เบรกมือก็ใช้ได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับเครื่องเสียงเดิมเกียร์เดิม รถเดิมนะครับแล้วก็ กระจกพวกนี้ใช้ได้หมดเลยด้านนี้ออโต้ด้วย นะครับสวยทุกจุดนะครับ กันโซนกันโซนพวกนี้สวยหมดเลยนะครับ ไฟใช้ได้หมดนะครับนี่นะ อ่าใช้ได้หมดเลยนะครับนะที่เก็บวงเก็บแว่นนะครับ แล้วก็ที่บังดงบังแดดใช้ได้หมดเลย นะ พร้อมใช้งานนะครับอ้าวเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะครับห้องเครื่องของ Ford Ranger เกียร์ออโต้สีขาวคันนี้นะห้องเครื่องก็เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง รถสวยๆเดิมๆเลยล่ะนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบาเลยนะครับ ฝาหน้าเดิมๆนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยล่ะ ตะคงตะเข็บอยู่ครบหมดทุกเม็ดเลยนะครับนี่นะฝากระโปรงเดิมแล้วก็ แบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ อ่าสวยๆเลย นะครับเสียงเครื่องยนต์สวยมากๆเลยนะครับนะนิ่มมากๆเลยนะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่ไอนะพี่น้องเอ๋ยนะครับน้ำมันเครื่องไม่ไอ นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทลดลงมา หนึ่งหมื่น บาท ฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้นะสดก็ลดได้อีกอยู่นะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเอง รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสีขาวคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยล่ะนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Ford Ranger เกียร์ออโต้สีขาวคันนี้นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทลดลงมาจากราคาเดิมนะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเราปรับลดลงมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะได้ออกง่ายๆ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตไม่ค่อยดีเนาะคันนี้ แล้วก็ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะรถสวยพร้อมใช้งาน รถสวยจริงๆครับคันนี้ นะครับมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับเนาะส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้ส้มแบร์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ